สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านสบายดีเบิดทุกคู่ทุกคน พอๆกันคือกับพี่น้องสองน้องพายุพอๆกันยามเช้าพี่น้องเอ้ยตื่นแต่แต่ตีสามพี่น้อง <coughs> พากันตื่น พอชุ่มพอเจอชุ่มทีมงานปั่นข้าวตื่นแต่แต่ตีสามไปปั่นข้าวยายงง แต่แต่เด็กๆเอาว่าแล้วแล้วตอนนี้ แล้ว แล้วแต่แต่หาโมงกว่า ไปอีกล้านหนึ่งว่าสัน เฮาก็มาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินไว้ถา สิเอาไปส่งได้พี่น้องเนี่ยทอดปลาเค็งน้อยพี่น้อง ทอดปลาเค็งกรอบๆ ข้าวเหนียวห่อนๆพี่น้องสิเอาเขาไปส่งจุเพิ่น ยังทันได้แล้ว ยังทอดอยู่พี่น้อง เราสิถ่าย มาเสียเขาไปส่ง เอาเขาไปส่งจุเพิ่น เพราะว่า เราก็ต้องถือเขาไปนำพี่น้องถือเขาในอยู่ในกินนะคะ บางเทื่อไปบางงานกับ เขาเจ้าบ่มีแนวกินแน่แล้วก็อีกอย่างคนบ่หลายเนาะ เขาเจ้าก็กุ้มปากเขาเจ้าหั่นแหละ ให้เพิ่นไปเลี้ยงเบิดสามสี่คนสี่ห้าคนก็เป็นไปบ่ได้เนาะ เราก็ต้องถือเขาไปนำ ยังบางบางหม่องก็ได้กินข้าวเนาะเขาเจ้าผู้เขาเจ้าหลายคนหั้นนะ บางหม่องก็บ่ได้กินไปกินข้าวตัวเอง ไปก็ จนน่าจักจักโมงแล้วจังได้มา อิงตามงานงานหน่อยงานหลายพี่น้องเอ้ย ได้ก็ได้ช่วงนี้แหละ ได้ปั่นเขาก็ดี นี่แต่ว่าเจองานหนัก ของสาวซุยเนี่ยจักได้จักสอบของยายเงิง หน้าเพิ่นก็เบิดถงได้ แต่ว่า แล้วแล้ว ไปต่ออีกงานหนึ่งงานงานต้นตัวที่สองนี่นักที่ นักแน่พี่น้องร้อยกว่าสอบปกติเพราะว่าหน้าเบิดถุงเด้เขาเจ้าแล้วเขาเจ้าจังได้ปั่น ถาเบิ่งพี่น้องเขาสิไปส่งเขาสิลงที่เขาก็อย่างเขาก็บ่บ่ฮู้ทางเขาบ่ฮู้ทางไป จักสิเลาะไปทางใด ถามสิถามไปแถวหันแหละ ถามหาถามหามไปแถวหันแหละพี่น้องเอ้ย ใส่ถุงเรียบร้อยพี่น้อง หมกแจ่ว ทอดปลาเค็ง ทิบเขาจอกน้ำ จอกน้ำพี่น้อง ไปพี่น้องลุย ไปส่งเขาก่อนพี่น้อง ลงทางบาทนี่ท้ามตะผุดตะพือ อันนี้คือหวยพี่น้องเอ้ย หวยทางบ้านทางบ้านหวยบ้าน นะบ่เนี่ยแต่ว่าเฮาหลงทางตอนนี้ ฟัง ถามหาถามห้ามไป จักสิฮอดไสแหละพี่น้องเอ้ย ถามเขาเจ้าบ่จักทางเฮาบ่เคยมาว่าซะจ้ะ ไปพี่น้อง ฮอดไสฮอดกัน เศรษฐกิจเขาอยู่บ่เนาะทีมงานปีอันปั่นเขานี่มาฮอดแล้วพี่น้อง ป้าโธ่อีพ่ออีแม่ก้องเขาอันนี้ แล้วมากระโดดแท้บัดนี้ จักได้จักซิบเลย ป้าโธ่ มาส่งเขา ก็ก็ กองเขาจะเป็นจะกองในรถไทยก็มีหนึ่งสอง คือว่าแล้วเบิดส่งเลยได้นี่ พ่ออีแม่เอ้ย มากระโดดแท้ เราถ่าปั่นเธอเดียวมารุ่นพี่น้องสิได้จักสอบ โคตรโคแท้นี่นะ จักได้จักสอบเลยฮะก็มาฮอด ซิ่งมาจนได้เฮาก็ดี ไปจับกระสอบก่อนพี่น้อง เขาเจ้าไว้ได้เถียง พักผ่อนจังหิวข้าวจะตาย
ไปพี่น้อง
ตื่นแต่แต่เช้าตื่นแต่แต่สามโมง
ไปปั่นข้าวไปใหญ่ท่าน
โอ้ยว่ะกลับไปมันจะหง
เขาอยากข้าวแห้งเขากั้นอย่างก็
อืม ตื่นแต่เช้า ทอดปลาเค็งกับปิ้งไก่ กินน้ำเลยไหม
เอาของข้าวมาย่อพี่น้อง
เจ้าของเขามายอด เอาไปเป็นเที่ยงจ้าบ่ตัวนี้นะ เออ อืม อืม
มันไหม
มานี่ข้าวกินน้ำกันนี่
ได้ได้
ขอบใจได้หลาย บักกันงึมงึมงับงึมงับ
มาเบิดแล้วนี่อยู่บ่
จิบข่าวเอามาเบิดแต่มีอยู่บ่ทางน่ะ
ไม่ติดนั่นนะ
เอามาเอามาเต็มเลย
เอามาแล้ว
ยังอยู่สองติบแล้ววะ
หนึ่งล้านนี่
อืม ตอนหนึ่งเผื่อ
โอ้ย
ก็หนึ่งเผื่อ
เอ้ยเลย
อืม
เราเคยได้เรา
เรามาฟังข่าวเรา ข่าว
กินข้าวข้าวล่างกับปั่นข้าว
ติดตัวแล้วเรา ฉันติดตัวแล้วเรา
แล้วให้
หายเลย
อืม
หนึ่งข่าวเต็มสองสามสี่
อืม เอาให้กินลูก
ปีก่อนนะขาเป็ดไปสองโต
อืม
อ่า
เขาบ่มา
ทำมันรถเท้าแล้วไปยัง
อืมจักรถไฟบ่
ทำมันไป
เขาบ่มาให้เราบ่
เอามาเรา
อืม เออทางนี้อ้อมไปพุ่นเนาะ
อืม
ทางเขาเจ้ามากก็ลำบากที่แท้เฮือนก็เฮือนก็ใกล้ๆเองนะ
นะ นี่แหละเราจะปั่นเดียว
เออ ทางมากก็ลำบาก
ลำบาก
ฮะเธอทอดปลาเค็งปิ้งไก่ปูด
อืม
หัวหมูแล้วก็ดิ
กินมาเบิดละห่อจะต้องยางเนาะ
นะเธอแม่นแหละ
เอออยากอะไรก็กินเอา
เออเขาเขากระจกอ้างบ่
เขาก็มี
เอาซื้อน้ำแข็งใหม่เศร้าบาท เขาก็แล้วกล้องนี่ผู้แรกจึงสิในมือ เบิ่งนี่
ส่วนนั้นก่อนละ
เออซอยซะก่อน มึงแน่พี่ถ้าก็ได้สี่ห้าสิบสอบ
ออกกับออกกล้องหนึ่งเลย
ออกแล้วกองหนึ่งนะฮัม อืม
เราเรื่องผัก
ประมาณร้อยกว่าพุ่นแหละ
เราเรื่องผักนี่แต่คน
ห้องในรถไทยกับปะทอยเขามาโล
เขาเขา เจ้าเขาเจ้าเขาเจ้า
ขาวๆบ่ อืม รถปั่นมันผัดใกล้เนาะมันใกล้นะ
ฮะ
อีกอย่างแล้วก็ถาปั่นเธอเดียวย้อนว่ามันทางมาลำบากอ้อมที่แท้เฮือนเลยใกล้เองเด้
หน้าอยู่กลางหมู่
อืมหน้าอยู่กลางหมู่อ้อมหวยเลาะหวยเลาะห้อง อันนี้ก็หวยนี่
ออกไปในที่ประชาครับ
ฮะ
ข่าวไปในที่ประชา
อืมยังไกล
จักบ่จักพี่ภาษาบ้านตะบ่
ไอ้มาทางลงไปตรง
อืมยังไกลอย่างจนเมื่อยหมดอ่ะ
อัน
อืม
เลิกเลย
จักเพราะแต่เกิดมาบ่เคยเห็นดอก
ด้านที่โค้งเขาอันต้นมันเลย
อืม
อืมปัจจุบันเบิ่งพี่ภาษาบ่
ความความเป็นนี่แต่ว่าทั้งว่ามาปั่นข้าวกัน กินไก่เน่าก็เจออย่างนี้
กินไก่เน่า อันมีทุกรูปแบบได้พี่น้องทั้งเค็มก็ได้กินเน่าก็ได้กิน บูดก็ได้กิน จ้างก็ได้กิน เนี่ยได้ก็ต้องกินเพราะว่าเขาเจ้าหาให้กินแต่เด้หิว
ที่บัวน้องแตะ
หมูหาให้กินก็ต้องกินคือว่าหาแหละ
น้องแตะ
เจอทุกรูปแบบ
อืม
ตัวเขาทำกับนี้
กินคากองเขาไปเลยพี่น้องเอ้ย กองเขายัง
ตาย
กองเขายังเอือนละเนื้อละหน้าอัดอยู่
อืมทางกลางมันบ่ ทางกลาง
มาจอดที่แรก พากันเว้ากันสิไหวอยู่เว้ากัน
อืม เจ้าเพิ่นนะ ปัดโทว่าแล้วเนาะ
ร้านอยู่ผมมีคนผมมีผู้ช่วยตายแล้วหัว นี่ก็พี่ไว้วิ่นหัว
อืมทางคนจริง
กินว่าบ่ให้มันนอน
เขาเราจะกอง สามกองกองผัดกองใหญ่
จะเห็นของของละหาสิบสอง
ๆบ่ต้นนี้ขออนุญาตเกินอยู่นี่
ถูกป้า
อืม ปีแต่ละปีร้อยกว่าสอบ
ร้อยแปดสิบ
น่ะร้อยแปดสิบสอบปาดรุ่นพี่น้องว่าสิได้จักสอบ
อ๋อ
มึงวุ่นเบิ่ง
อืม
เข้าเข้า
แต่ว่าปีนี้มันก็เจ้าเขาก็จะประมาณ
ยอด
อืม ขนาดเขาเขาจะบ่งาม
เขายอด
เขายอ เขาวานบอกว่าเขาเยอะ
ก็บ่ก็บ่งามก็สังเกตเบิ่งเขาลงหั่นแหละมันจะมันก็ลงบ่แห้งปานใดเนาะ
อืม
เยอะหมดแล้ว
แซ่บบ่
แต่
ใช่ไหม
อืมแซ่บบ่แซ่บกินเบิด
ป้าเขาไม่เคยอยากเลย
เด้จอกนะฮะมันน้ำแข็งพูลูกฮะ น้ำแข็งเอาใส่ได้จอกเลยเด้เนี่ยจอกตัวน่ะจอกเฮาได้ตัวน่ะ
ลุงบอกเอากระติกมา
โอ้ย
เขากินน้ำดี
อย่าเว้า
มื้อหน้าเขาเอากระติกใส่รถไทย
อย่าเว้าว่าเอากระติกมานี่ก็ยัง เลาะมาแล้วจักสิไปเจ้าเลาะใส่หนักบ่หาหนัก
แล้วก็เปิดบอกเอากระติกใส่รถไทย
อืม
ไทย
กระติกใหญ่นะเอาใส่กับรถไถ
เขาจะมา
บ่มันบ่มากับมื้อนี้แหละดุรถเด็กนะ
กินหลังบู๊นะฮะกี่
อืม
อย่าง
มันไปหาไปเจอหรอก
เออ
หืม
มันการด้านตัวนี้เบื่อ
อืม
เจอ
นี่เยอะ นี่คือจานสามล้านบ่ นี่ช่องบ่
จังแล้ว
มาเดียว
ชี้ไปเรื่อยๆ
ถ้ามันทัน
มันจะของใหญ่นะ
มัน
อืม
มันบ่ได้คำพาก็คือสิบ่ทัน
เขาเห็นกู
บอกเขาไปฮะ
เราจะปั่นแต่เช้า
ไอ้
เดี๋ยวบอกเราว่านั่นน่ะ
มันก็บอกก็ควักเอา
จะยืนจะยืนว่าแล้วนะ ไปนะบุเขาบอก
หืม บาดเธออือสีขาวอ่องต่องแท้น่ะ บอกหำบอกอยู่เห็น อยู่เห็นหน่วยมันแล่นใส่แล้วนี่
มันคือผ้าขาวของเด้อ
อืม โอเคพี่น้องรอชมคลิปหน้าเด้อเฮาสิถ่ายเบิ่งว่ามันสิได้จักสอบเนาะ เฮาสิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องสบายดี
ไอ้เหี้ยเถาะ